สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ NU Tutor สำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 นะครับ เรายังอยู่ในช่วงของการทบทวนหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ ซึ่งหัวข้อของการทบทวนในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของโครงสร้างประโยคที่ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ โดยแบ่งการทบทวนออกเป็น 2 หัวข้อนะครับ คือโครงสร้างประโยคที่ใช้ will นะครับ กับโครงสร้างประโยคที่ใช้ be going to แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงโครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ผมขอให้ทุกท่านนะครับ ลองคิดถึงโครงสร้างประโยคที่เราใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคตเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ยกตัวอย่างจากสถานการณ์นี้นะครับ แอนกำลังรอรถไฟ ขณะที่แอนกำลังรอนะครับ เมฆสีดำนะครับ ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือฝนกำลังจะตกนะครับ ซึ่งระหว่างนี้แอนก็คาดการณ์ว่ารถไฟน่าจะมาในไม่ช้า จากสถานการณ์นี้นะครับ เราจะเห็นว่า สิ่งที่เราใช้ในการพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตในภาษาไทยคือคำว่าจะนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะมีตัวเลือกนะครับ 2 ตัวเลือกก็คือ will กับ be going to นะครับ ในการพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างเช่นในสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยการทบทวนในวันนี้นะครับ ผมจะขอแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อนะครับ หัวข้อที่ 1 คือเรื่องของโครงสร้างนะครับ ซึ่งเราจะดูกัน 3 โครงสร้างประโยคนะครับ นั่นคือประโยคบอกเล่านะครับ ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะครับ หัวข้อที่2นะครับ เป็นเรื่องของความหมายหรือการใช้งานนะครับ ซึ่งเราจะดูกัน 2 ความหมายด้วยกันนะครับ คือเรื่องของการคาดเดานะครับ การคาดการณ์และนะครับ เรื่องของการตัดสินใจ นะครับ โดยผมขอเริ่มจากหัวข้อแรกก่อนนะครับ คือเรื่องของฟอร์มนะครับ ทั้ง will และ be going to นะครับ จะตามโดย verb ช่องที่ 1 หรือ verb ที่ไม่ได้ผันรูปนะครับ โดยประโยคบอกเล่านะครับ โดยถ้าอ้างอิงจากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้คือรถไฟกำลังจะมานะครับ ถ้าเป็น will นะครับ ก็คือ the train will arrive soon สำหรับประโยคบอกเล่านะครับ ถ้าเราจะทำประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ เราจะใส่คำว่า not นะครับ เข้าไปข้างหลัง will นะครับ กลายเป็น will not หรือว่าถ้าพูดอย่างย่อก็คือ won't นะครับ ก็จะได้ประโยคว่า the train won't arrive soon นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนประโยคให้เป็นประโยคคำถามนะครับ หลักการคือเราจะเอา will นะครับ สลับที่กับประธานของประโยคนะครับ ในประโยคนี้ก็จะได้ว่า will the train arrive soon นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโครงสร้างจากคำว่า will นะครับเป็น be going to แน่นอนเมื่อสักครู่นะครับ be going to ตามด้วย verb ช่องที่ 1 ใช่ไหมครับ be นะครับคือ verb to be ก็จะผันตามประธานนะครับ ในที่นี้ก็คือ is am are นะครับ ถ้าประธานเป็น the train นะครับ แน่นอน verb คือ is นะครับ ประโยคบอกเล่าก็จะได้ว่า the train is going to arrive soon นะครับ ในการทำเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ เราเติม not เข้าไปที่หลัง verb be นะครับ ในที่นี้ก็คือ is not นะครับ หรือ isn't ก็จะได้ว่า the train isn't going to arrive soon นะครับ ในการทำเป็นคำถามนะครับ เราจะสลับที่ระหว่าง verb be กับประธานนะครับ คำถามก็จะได้ว่า is the train going to arrive soon นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อที่1นะครับ คือเรื่องของโครงสร้างนะครับ ผมขอไปที่หัวข้อที่2นะครับ คือเรื่องของการใช้งานหรือว่าความหมายนะครับ โดยเราจะดูที่ประเด็นที่ 1 ก่อนนะครับ นั่นคือการคาดการณ์นะครับ เมื่อเราพูดถึงการคาดการณ์โดยใช้โครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องแยกก่อนนะครับว่าการคาดการณ์นั้นนะครับ เป็นการคาดการณ์โดยทั่วๆไป คืออ้างอิงจากความคิดเห็นหรือการคาดเดาหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นการคาดการณ์ที่อ้างอิงจากตัวหลักฐานที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ว่าสถานการณ์เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆแน่ๆนะครับ โดยหากการคาดการณ์นั้นนะครับ เป็นการคาดการณ์ทั่วๆไปนะครับ ใช้ความรู้สึกใช้ความคิดเห็นหรือว่าการคาดเดานะครับ เราจะใช้ will นะครับ แต่ถ้าการคาดการณ์นั้นนะครับ เป็นการคาดการณ์จากหลักฐานนะครับ ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วแน่ๆนะครับ เราจะใช้ be going to นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับ จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ สมมุติว่าถ้าแอนกำลังรอรถไฟนะครับ แล้วแอนรู้สึกว่าวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากนะครับ ฝนน่าจะตกในตอนบ่าย ซึ่งอันเนี้ยเป็นความรู้สึกของแอนถูกไหมครับ เป็นความคิดเห็นของแอน เราจะใช้ will นะครับ ก็จะได้ว่า it will rain this afternoon นะครับ it will rain this afternoon ในทางกลับกันนะครับ ถ้าการคาดการณ์ถึงเหตุการณ์เนี้ยนะครับ เกิดขึ้นจากการที่เมฆสีดำนะครับ ก่อตัวขึ้นมืดครึ้มเต็มท้องฟ้าเลย แน่นอนสิ่งที่จะตามมาในเร็วๆนี้คือฝนจะตกนะครับสำหรับการคาดการณ์จากหลักฐานแบบนี้นะครับ เราจะใช้ be going to นะครับ ก็จะได้ว่า it is going to rain นะครับ it is going to rain นะครับ ในทางเช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าแอนเนี่ย คิดว่ารถไฟจะมาในเร็วๆนี้นะครับ แต่เป็นการคาดการณ์จากความคิดเห็นของแอนเองนะครับ ก็จะได้ว่า the train will arrive soon นะครับ the train will arrive soon ในทางกลับกัน ถ้าการคาดการณ์นี้นะครับ เกิดจากการที่แอนเนี่ยได้ยินเสียงหวูดรถไฟนะครับกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆกำลังจะเข้าสู่ชานชาลาละนะครับ ประโยคก็จะเปลี่ยนเป็น the train is going to arrive soon นะครับ อันนี้คือประเด็นที่1นะครับ เรื่องของการคาดการณ์ ต่อมานะครับ ในประเด็นที่2นะครับ เราจะพูดถึงการตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือจะทำในอนาคตนะครับ โดยเราต้องแยกก่อนว่าการตัดสินใจที่พูดถึงเนี่ยนะครับ เป็นการตัดสินใจโดยฉับพลันในทันทีขณะที่พูดนะครับ หรือว่าเป็นการวางแผนเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าตัดสินใจไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะพูดนะครับ ถ้าเป็นการตัดสินใจฉับพลันขณะที่พูดนะครับ ไม่ได้มีการคิดอะไรไว้ล่วงหน้านะครับ จะใช้โครงสร้างประโยคที่เป็น will นะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าสิ่งที่พูดว่าจะทำนะครับ เป็นการวางแผนเอาไว้นะครับ เป็นการตัดสินใจไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะพูดแล้วนะครับ จะใช้โครงสร้างประโยคที่เป็น be going to นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนง่ายๆนะครับ สมมุติแอนนะครับ กลับมาจากโรงเรียนแล้วรู้สึกหิวนะครับ คุณแม่ของแอนนะครับกำลังนั่งดูทีวีอยู่ พอรู้ว่าแอนหิวนะครับ คุณแม่ก็ตัดสินใจว่าคุณแม่จะทำแซนด์วิชให้แอนนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะใช้ will นะครับ คือ Anne's mom will make a sandwich for her นะครับ Anne's mom will make a sandwich for her เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้ตัดสินใจเตรียมอะไรไว้ล่วงหน้านะครับ พอรู้ว่าลูกหิว รู้ว่าแอนหิวก็จะทำแซนด์วิชนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่คุณแม่เนี่ยวางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนหรือตั้งแต่เมื่อเช้า คุณแม่ไปซื้อของไว้เรียบร้อยละนะครับ คุณแม่วางแผนว่าจะทำแซนด์วิชสำหรับเป็นอาหารว่างหลังจากแอนกลับมาจากโรงเรียนนะครับ ก็จะได้ว่า Anne's mom is going to make a sandwich. Anne's mom is going to make a sandwich นะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบอีกหนึ่งครั้งง่ายๆนะครับสำหรับ will กับ be going to นะครับ ในกรณีที่เราพูดถึงการคาดการณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำลังติดตามการเลือกตั้งของสหรัฐอยู่นะครับ เราคิดว่าโจไบเดนเนี่ยน่าจะชนะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของเรานะครับ เป็น ความคิดเป็นการคาดเดาของเราเองนะครับ เราจะใช้ will นะครับ I think Joe Biden will win the election. I think Joe Biden will win the election นะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าการคาดการณ์อันนี้นะครับ เป็นการอ้างอิงจากหลักฐานที่มีให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ เช่น มีการนับจำนวนบัตรเลือกตั้งไปแล้วมากกว่า 70% แล้วแน่นอนเราคิดแน่นอนว่าจากหลักฐานตรงนี้โจไบเดนน่าจะชนะนะครับ ประโยคก็จะเปลี่ยนเป็น Joe Biden is going to win the election นะครับ Joe Biden is going to win the election นะครับ เราอาจจะเพิ่มเติมหลักฐานเข้าไปว่า he already has most of the votes นะครับ เพื่อให้เห็นว่าอันนี้เป็นหลักฐานจากปัจจุบันที่เราคาดเดานะครับ หรือถ้าเป็นการตัดสินใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีคนบอกว่า there is no milk นะครับ นมหมดเลย แล้วเราเพิ่งรู้เรื่องว่านมหมด แล้วเราตัดสินใจทันทีว่าเราจะออกไปซื้อนะครับ Really, I will go and get some นะครับ I will go and get some เราจะใช้ will นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราทราบอยู่แล้วว่านมหมดนะครับ แล้วเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ออกไปซื้อนะครับ เราจะรอจนกระทั่งตอนที่เรากลับบ้านนะครับ จากการทำงานเย็นนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น I know นะครับ I'm going to go and get some after work today นะครับ อันนี้เป็นการตัดสินใจล่วงหน้าไว้แล้วว่า เรารู้ว่านมหมดนะครับ แต่เราวางแผนแล้วว่าจะซื้อเย็นนี้นะครับ I'm going to go and get some after work today นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับทั้งหมดนะครับของการใช้ will กับ be going to นะครับสำหรับการคาดการณ์นะครับและการตัดสินใจนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการ NU Tutor สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ